สวัสดีค่ะ พ้อกันอีกแล้วกับเอื้อย Tutaphafan สวนหลังเฮือนคือเก่าค่ะ อากาศหั้นจะแม่นดีได้อจ้ะเด้อ ลมพัดเย็นๆ เนาะค่ะเนาะ แดดอุ่นๆ อากาศก็สดชื่นค่ะ มานั่งแฮ้งนำเอื้อยจักหน่อยเนาะค่ะเนาะ เบิ่งหอมดอกลาเวนเดอร์อยู่อันนี้ จะแม่นหอม น้ำหอมเนาะค่ะเนาะ ดอกไม้น้ำหอม แมงไม้ก็มาตอมดีๆ เด้อค่ะนี่ เมื่อคืนนี้เต็มปิ๊ก บ่เอ่ยมานั่งไปปากันบินหนีมื้อซะ ดอกไม้น้ำหอมค่ะ หอมๆ ชื่นใจ อากาศดีเนาะค่ะเนาะ อากาศดีก็นั่งแฮ้งกันจักหน่อยเนาะค่ะเนาะ เบิ่งแมงไม้มาตอมละ สดชื่นค่ะ ความสุขของอันการมีสวนแล้วก็ทำสวนนะคะ ตุ๊กตาก็ทำเองหมดนะคะสวน เวลาดอกไม้บานก็สดชื่น ปลูกเองทำเองเนาะค่ะเนาะ ตัดเอง ตัดตกแต่งกิ่งเองนะคะ มีบางต้นไม้ใหญ่ๆ ที่แฟนเอื้อยซอย อันแบบนี้ก็เอื้อยก็แต่งเองหมดละค่ะ เวลาพันอันบานอันแก่ๆ แล้วเนาะค่ะเนาะ ก็ตัดพันออกอันนี้ แล้วก็แต่งทรงพันค่ะ มันก็ขึ้นมาใหม่อีก ขึ้นมาใหม่คู่ปีเฮือได้ชื่นชมเนาะค่ะเนาะ หอมมาเพิ่นมีแฮงเด้อค่ะ เบิ่งดอกอันพันติดเชื้อออกมา ขยี้ขยี้เนาะค่ะเนาะ โอ้ย หอมขนาดเลยค่ะ เมื่อกี้นี่ตกกระจายหมด อันเครื่องบินทางทหารพันบินผ่าน สงสัยพันซ้อมแต่ละสักอย่างไอ้ว่าหั่น บ่เคยเห็นจักเทื่อ เงียบไปแล้วค่ะเดี๋ยวนี้ ว้า หอมขนาดไหน มีสวนก็นั่งอยู่นำสวนเนาะค่ะเนาะ มันหมดยามแล้วพันเข้าหน้าหนาวแล้วก็บ่ได้นั่งเลยค่ะ มีหิมะลงแล้วก็เป็นอันน้ำแข็งลงก็ โอ้ย หนาวเย็นเนาะค่ะเนาะ ช่วงเวลาหน้าร้อนก็พยายามนั่งเต็มที่ค่ะ เอยก็ได้ นั่งข้างนอก สดชื่น เบิ่งดอกไม้บานเนาะค่ะเนาะ เบิ่งธรรมชาติ ก็มีความสุขตามสไตล์เอยตุ๊กตาเด้อค่ะเด้อ อันลางคนมันก็ชอบ ลางคนมันก็บ่ชอบเนาะค่ะเนาะ ลางคนมันก็ชอบอยู่นำห้องแอร์เนาะค่ะเนาะ เป็นห้องสี่เหลี่ยม เปิดแอร์เย็นๆ แม่นบ่คะ เปิดเพลง นอน ดูทีวีเนาะค่ะเนาะ เอยพันชอบออกมานั่งนำสวน เอยตุ๊กตา สวนแล้วก็ถ้ามีดอกไม้นี่เอยแฮ่งชอบ ก็โชคดีอยู่ค่ะ เป็นคนชอบปลูก ปลูกดอกไม้นี่เอยชอบปลูก สมัยก่อนนั้นปลูกหลายจนมันบ่ขึ้นค่ะ มันจิมกันหลาย มันแย่งกันขึ้น ได้มันลกออกก็ปะโถปะทายไป แฟนเอยหั้นหัว หัวเพิ่นว่า โอ้ย โตโลภหลายเนาะ เพิ่นว่า โลภไปโลภมันบ่ขึ้นค่ะ เพราะว่ามันขึ้นอยู่ แต่นี่มันเป็นบางชนิดเนาะค่ะเนาะ ที่มันขึ้นสูง อันชนิดที่ว่ามันขึ้นเตี้ยก็ง่ำตาย มันก็เลยมาแต่งใหม่ค่ะ เอาพอประมาณ เอาดอกที่ว่ามันขึ้น ตัดไปแล้วปีต่อมาก็ได้ชื่นชมเนาะค่ะเนาะ บ่แม่นว่าปลูกคุปีเอยแล้วบ่เอา แต่ก่อนเอยปลูกคุปีคุปีค่ะ ขนาดว่าบ่เอาก็ยังได้ปลูกอยู่ แต่ว่าบ่ได้เยอะ ก็มาเลยมาเอาดอกไม้ที่ว่ามันเป็นอันบานช่วงหน้าร้อน แล้วหน้าหนาวเพิ่นก็ตัดออกไป คือว่าดอกเพิ่นบานหมดแล้วหายไปซี้ค่ะ แล้วเวลาช่วงอันหน้าร้อนมามันก็ขึ้นใหม่อีกครั้งก็งามตาค่ะ แต่ว่าถ้ามีสวนนี่ก็ต้องทำเนี่ยค่ะ ถ้าบ่ทำแล้วมันฮก ฮกแล้วบ่เป็นตาเบิ่งค่ะสวนนี่ สำหรับเอยเด้อค่ะเด้อ ถ้าบ่ตัด บ่เอาตะเลิด บ่เก็บ บ่เอาอันกิ่งไม้ อันดอกไม้ตาย เวลาฝนลงลมมาแฮงๆ มันลิเนาะค่ะเนาะ บ่เก็บบ่เตอก็เป็นสกปรกค่ะ ก็บ่น่าอยู่ คำว่าเฮาเก็บเฮาเตอแล้วพันแต่งทำมันทำนี่เนาะ เอ็ดมื้อละหน่อยค่ะ บ่ได้แม่นเอ็ดหลาย เอ็ดกระจุกกระจิกไปพัน เอ้า ว่ามาเบิ่งอีกทีพันสะอาดตา พันได้นั่งพันสบายใจเนาะค่ะเนาะ อันนี้มันเป็นความคิดของเอยดอกค่ะ แต่ว่ามันก็น่ะเป็นแบบนี้แหละเอยว่ามันก็คล้ายๆ กัน อันเหลือก็ยาที่เฮาบ่ดูแล มันก็คล้ายๆ อันปล่อยปละละเลยเนาะค่ะเนาะ มันก็บ่งามอยู่ แต่ว่ามันบ่มีเสน่ห์แม่นบ่คะ แต่ว่าถ้าเฮาดูแลอย่างดีเนาะค่ะเนาะ เอ็ดหั้นเอ็ดนี่ ดูแลก็คือปกติ ดูแลอันให้น้ำให้ตะเลอพันตามอัน ถ้าว่าช่วงเดือฝนบ่ตกเนาะค่ะเนาะ มันก็บานให้เฮาได้เบิ่งชื่นใจเลยค่ะ ดอกไม้ก็สดชื่น ก็มีความสุขค่ะ เอยมันมักไปแบบนี้ ได้มานั่งกินกาแฟกินน้ำชาอยู่นำสวนแล้วมันความสุขเนาะค่ะเนาะ แม่นอยู่เฮาออกไปข้างนอกไปนั่งไปแฮ้งกะมันบ่คืออยู่นำเฮือนแม่นบ่คะ อยู่นำเฮือนเข้ามาแล้วพันเปิดประตูหลังบ้านมาพันดอกไม้บานมีทุกสีนี่มันก็ชื่นใจเด้อค่ะ เห็นแมลงมานกมา ยะ <laughs> โอ้ แฟนเอ้ยมาหาเอ้ยว่าเอ้ยไปอยู่กะเหลือ <laughs> โอ้ โตนั่งอยู่นี่บ่ เพิ่นว่า หัวซื่อ นั่งเว้าผู้เดียวอีกแล้ว เพิ่นว่า ก็เลยหัวเราะกัน ค่ะ เหิงแล้วเนาะค่ะเนาะ ก็คือเพื่อนๆ มีความสุขสำหรับมื้อใหม่วันใหม่ Tutaphafan ก็มีแต่คำว่าขอบคุณเด้อค่ะเด้อ ที่เข้ามาจอยกันเนาะค่ะเนาะ พ้อกันคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ